สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแขกก็จะกลับมาต่อที่หัวข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ซึ่งหัวข้อที่ 3 นี้นะคะเขาก็จะพูดเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหาร ซึ่งหัวข้อนี้นะคะก็จะมีอยู่3สัญชาติ ก็ไม่เชิง3สัญชาติเนาะก็จะมีทางฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งตะวันตกแล้วก็จีนนะคะ ก็จะเป็นขนบธรรมเนียมเขาเรียกว่าอะไรมารยาทในการรับประทานอาหารของเขานั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะแขกก็จะยกมาแค่ประเทศญี่ปุ่นก่อนค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่แขกจะพูดถึงเนี่ยอยู่ในหน้า 9 และหน้า 10 นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนั้นนะคะ เราก็ได้ทำการอัดคลิปเป็นระยะเวลานานถึง 50 นาทีนะคะ แขกก็ได้สำนึกแล้วนะคะว่าทั้งตัวแขกเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะ <laughs> อาจจะแบบว่าสติหลุดกันไปนะคะดังนั้นก็มาทีละแบบช็อตดีกว่าจะทำให้เราแบบมีสมาธิในการอ่านได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แขกคิดไปเองอะเนาะ <laughs> โอเคไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเข้าไปในห้องรับประทานอาหารของคนญี่ปุ่นกันนะคะโอเค ในหัวข้อที่ 3 เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานนะคะในวัฒนธรรมของการรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันตามแต่ละพื้นที่นะคะ แล้วก็ประเทศนั้นๆ และมันก็จะมีเรื่องของมารยาทนะคะ และขนบธรรมเนียมวิธีการนะคะตามแต่ละพื้นที่นั่นเองซึ่งเขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าธรรมเนียมและมารยาทตรงนี้เนี่ยก็คือวิธีการนะคะในการรับประทานอาหารที่ถูกต้องในแต่ละพื้นที่นั้นๆนั่นเองค่ะ เนื่องจากนะคะการเสิร์ฟอาหารของแต่ละพื้นที่และแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีหลากหลายอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็มาทำความเข้าใจนะคะ เรื่องของธรรมเนียมมารยาทในแต่ละพื้นที่ให้ถูกต้องกันเถอะนั่นเอง มาที่ห้องเสิร์ฟในชาติญี่ปุ่นกันเถอะ <laughs> โอเค ข้อ1นะคะวาโชกุอันนี้ก็คือมารยาทของการรับประทานในห้องอาหารของญี่ปุ่นนะคะ เป็นสไตล์นั้น โอเค ข้ออะนะคะวิธีการใช้ตะเกียบค่ะในกรณีที่คนที่ถนัดมือขวานะคะ ตอนที่ถือตะเกียบนะคะ ก็จะ หยิบ ตรงกลางของตะเกียบขึ้นมานะคะ แล้วก็ support เอามือข้างขวาของเรานะคะ แนบ จากด้านล่าง ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่ากริยาที่สวยงามมากค่ะก็จะถือว่าเราแบบถือตะเกียบได้สวยที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ หยิบด้วยมือซ้ายนะคะตรงกลางของตะเกียบหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามือขวาเนี่ยช้อนนะคะจากข้างล่างขึ้นมา โอเค แล้วก็ ตะเกียบด้านล่างนะคะเราก็จะไม่ให้มันเคลื่อนไหวเนาะเราก็จะล็อกมันไว้นะคะ เคลื่อนไหวแค่ตะเกียบตรงฝั่งด้านบนเท่านั้นอันนี้ก็คือวิธีการถือตะเกียบที่ถูกต้องนั่นเอง โอเคต่อไปค่ะข้ออี อันนี้ก็คืออิจิจูซังไซ อิจิจูซังไซนะคะ ก็โอเค อันนี้แขกก็ขอเรียกว่ามาชื่อนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ชื่อเรียกของเขาเนี่ยที่เขาบอกว่าอิจิจูซังไซเนี่ยก็คือ โครงสร้างพื้นฐานของอาหารญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะ นับจากข้าวนะคะแล้วก็ซุปอันนี้ก็คือพวกมิโซชิรุนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย กับข้าวนะคะไซคันจิตัวนี้เลยนะคะนี่เขาแบบยกตัวแทนมาไซตัวนี้ก็คือกับข้าวนะคะโอเค อันที่หนึ่งอันแรกก็คือข้าวเนาะ ตัวจูอันนี้ก็คือซุปนะคะ ตัวที่3เนี่ยก็คือ สามซังไซเนี่ยก็คือตัวกับข้าวนั่นเองต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวก ของที่ให้กลิ่นหอมนะคะ โอเคสเกโมโนะอันนี้น่าจะเป็นของดองนะคะ ใช่ โอเค นะคะ ซึ่งทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นข้าวนะคะแล้วทางฝั่งขวามือของเรานั้นเนี่ยก็จะเป็นซุปค่ะ แล้ว ตรงกลางเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรูปกันไปด้วยมันจะได้แบบว่า จินตนาการออกนะคะตรงกลางของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าของที่มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ ทางฝั่งขวา ลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบกับข้าวหลักนะคะ และ ทางฝั่งซ้ายลึกเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็คือกับข้าวที่เป็นแบบรองลงมานะคะ และนะคะ ของดองนะคะแล้วก็ของยำเนี่ยพวกแบบคลุกๆกันมานะคะก็จะ จัดวางไว้ตรงกลางนะคะซึ่งก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ โอเคโอเคจินตนาการภาพไปนะคะเพื่อนๆโอเค เขาก็มีที่วางของเขา ใช่ ตอนที่เราแบบกินเราอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะกำหนดเป็นแพทเทิร์นมา กันเลยทีเดียว จบแล้วค่ะหน้า 9 รวดเร็วทันใจกันดีจริงๆนะคะ ซึ่งถัดไปนั้นเนี่ยนะคะ ข้ออุเนี่ยก็คือ ลำดับในการเสิร์ฟนะคะ ขั้นพื้นฐานของอาหาร ในที่นั่ง ในร้านอาหารนั่นเอง โอเค ก็จะเสิร์ฟตามลำดับนี้เลยนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือของว่างนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกซุปใสนะคะ ถัดมาเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ โอซึกุริ อันนี้ก็คือ อาหารทะเลอะค่ะ สด ซึ่งอาจจะเป็นซาชิมิแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ขอให้มันเป็นของสดนะคะ จากทะเล ก็จะเป็นซาชิมินั่นเอง หลักๆแล้วเนาะที่แขกแบบสังเกตเห็นอย่างอื่นก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ โอเค ต่อมาพอเสิร์ฟตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟ ของ ต้มนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นของย่างเนาะ พอจบตรงนี้แล้วเขาก็ต่อด้วยของทอด หลังจากนั้นเขาก็ต่อด้วยของดองค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ข้าวนะคะ แล้วถัดมาสุดท้ายล้างปากด้วยผลไม้ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า มาล้างปากด้วยผลไม้ บ้านเราก็มีเหมือนกันเนาะ ล้างปากด้วยของหวานหรือผลไม้นะคะ การเรียงลำดับก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปข้อเอกค่ะ อันนี้ก็คือลำดับของที่นั่งนะคะ ในสถานที่ที่แบบว่าเรารับประทานอาหารนั่นเอง ในกรณีที่เรากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ใน ห้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เราก็มาระมัดระวังเรื่องของลำดับของที่นั่งกันเถอะนะคะ ใน ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมี ขนบธรรมเนียมของเขานะคะ ที่แบบเป็นลำดับของที่นั่งนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าคามิซะแล้วก็ชิโมซะนะคะ เขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เจ้าตัวคามิซะอันนี้เนี่ยก็คือ สถานที่ที่ ในห้องอาหารตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นที่ที่แบบว่านั่งแล้วสบายที่สุด นั่งแล้วแบบรู้สึกแบบ ปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นที่ของคามิสะนั่นเอง โอเค แล้วแบบ ก็จะเป็นที่นั่งของคนที่ มีตำแหน่งแล้วก็สถานะนะคะ สูง อาจจะเป็นพวก manager แบบนี้นะคะหรือว่าประธานเขาก็จะนั่งตรงนี้กันเนาะ ซึ่งแบบว่าเขาก็แบบ ตำแหน่งหรือว่าสถานะตรงนี้นะคะก็ วัดกันจากแบบใน member นะคะที่อยู่ในสถานที่นั้นด้วยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้แขกก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นเหมือนกับตอนที่เราไปเลี้ยงอาหารในบริษัท ให้กับลูกค้าของเรานั่นเองที่คามิสะอันนี้ก็คือเป็นที่ของลูกค้าของเรานะคะ ก็เป็นเอไลฮิโตะก็เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะก็จะเป็นแบบ บริการให้เขาไปในจุดนั้นนะคะ ต่อมาเขาก็อธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับ ชิโมซะนะคะซึ่งก็แบบ ฝั่งตรงข้ามกันเลยกับคามิสะนะคะ ก็จะเป็น ที่นั่งนะคะของคนที่แบบว่าอยู่ด้านล่างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะตำแหน่งนะคะแล้วก็สถานะ อยู่ที่ด้านล่างรองลงมานะคะก็จะเป็นฝั่งที่แบบว่าต้อนรับขับสู้ลูกค้านั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างให้เราเห็นเนาะคามิสะแล้วก็ชิโมซะอันนี้ก็ ยกมาให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือทางเข้าเนาะตรงขีดสีดำตรงเนี้ยตรงกลางก็คือโต๊ะค่ะอันนี้เนี่ยก็คือ อันนี้คันจิตัวนี้แบบด้านล่างใช่ไหมคันจิอันนี้ด้านบนนะคะ คันจิด้านบนก็คือคนที่มีตำแหน่งสูงพวกลูกค้าอะไรแบบนี้ประธาน manager อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเรานั่นเองตัวเรานั่นเองนะคะที่มีตำแหน่งน้อยกว่าสถานะต่ำกว่านะคะ ก็จะนั่งประมาณนี้ โอเค แล้วตรงนี้นะคะตรงนี้นะ เราก็ลองหลับตาคิดถึงแบบว่าหนังหรือว่าละครญี่ปุ่นที่เราดูกันบ่อยๆนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่า โทโคโนมะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสถานที่ที่ถูกจัดแต่งไว้ในห้องแบบ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็จะถูกตกแต่งด้วย กระดาษม้วนนะคะ ที่แบบว่าประดับไว้อยู่ตรงนั้น แล้วก็จะเป็น space ที่มีแบบว่าไหนะคะวางอยู่ นะคะในห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ในร้านอาหารเนี่ย เขาก็จะจัดวางโทโคโนมะตรงนี้นะคะ ไว้ในตำแหน่งที่ห่างที่สุดจาก ประตูทางเข้า นั่นเอง ก็คือการจัดแต่งแบบนี้ก็คือแบบถูกทำกันเยอะมากนะคะที่แบบจะเอาโทโคโนมะเนี่ยไปวางไว้ลึกที่สุดนะคะตรงนี้เนาะ ก็แบบว่าจะลงใจนะคะให้กับลูกค้านะคะนั่งมองบรรยากาศไปด้วยนะคะนั่งมองไหแล้วก็นั่งมองแบบว่า ผ้าแขวนอยู่ตรงนั้นนะคะก็แบบดูมีศิลปะไป ชื่นชมกันไปตรงนั้นโอเคต่อไปข้ออกค่ะ สุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะ <laughs> รวดเร็วมาก วิธีการรับประทานอาหารนะคะวิธีการกินนั่นเอง ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะ ใช้มือนะคะถือ ชามข้าวหรือว่าชามหรือว่าแบบเป็นจานเล็กอันนี้นะคะถือแล้วก็หยิบขึ้นมากินนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับบ้านเราจานข้าวเราจะวางไว้ที่โต๊ะใช่ไหมคะแล้วก็ตักขึ้นมากินอันนี้เขาก็จะถือชามข้าวนะคะแล้วก็กินนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือมารยาทที่ดีสำหรับเขา และนะคะ อาหารนะคะที่ถูกแบบว่าจัดวางในจานใหญ่นะคะเขาก็จะแบ่งใส่จานเล็กนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะรับประทานค่ะอันนี้ก็คือมารยาทของเขานั่นเองโอเค ก็จบกันไปแล้วค่ะหน้า9และหน้า10กลับไปเก็บศัพท์กันเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้สบายใจและแขกก็จะได้สบายใจนะคะก็ไม่นานจนเกินไปเนาะโชกุอันนี้ก็คือรับประทานนะคะมานะมารยาทค่ะ คุนิประเทศนะคะโทจิก็คือพื้นที่นะคะ แบบที่ดินประมาณนี้โชกุจิ การรับประทานอาหารชูคัง เป็นแบบประเพณีนะคะจิไกแตกต่างค่ะ ซาโฮอันนี้ก็คือจริงๆแล้วมีความหมายว่าวิธีการนะคะแต่มันก็รวมไปถึงพวกธรรมเนียมแล้วก็มารยาทเข้าไปด้วยกันนะคะ มานะก็คือมารยาทค่ะโอเค จีกิอันนี้ก็คือ เขตบริเวณนะคะท้องถิ่นนั้นๆก็คือแบบจะสื่อไปถึง local นั่นเองค่ะ ชิคาตะอันนี้ก็เป็นวิธีการค่ะวิธีการทำโฮโฮอันนี้ก็คือวิธีการเหมือนกันค่ะทโยอันนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะมีความหมายว่าหลากหลายหลายอย่างค่ะ เทโคอันนี้ก็เราเจอกันแล้วแค่คิดว่าเราน่าจะจำได้แล้วล่ะก็คือการนำเสนอนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือการเสิร์ฟนั่นเอง โอเค ริไก ริไกสุรุก็คือเข้าใจนะคะการทำความเข้าใจโอเค ต่อไปค่ะข้อ1วาโชกุก็คืออาหารญี่ปุ่นนะคะวะตัวนี้แปลว่าญี่ปุ่นค่ะอาหารญี่ปุ่นมานะมารยาทเนาะฮาชิอันนี้ก็คือตะเกียบนะคะสึไกคาตะวิธีใช้นะคะมิกิคิคิก็คือถนัดขวาค่ะ ฮาชิโอโมสึก็คือถือตะเกียบนะคะ ฮิดาริเตะก็คือมือด้านซ้ายนั่นเองนะคะ โอเค จูโอก็คือตรงกลางนะคะ手に持ってก็คือ持ち上げますก็คือ ถือ ขึ้นมาในมือนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมา持ち上げますเนี่ยก็คือถือจับหยิบแล้วก็ยกขึ้นมานะคะ下ข้างล่าง右手มือขวานะคะ備えるอันนี้ก็คือการแนบนะคะการแบบเสริมอันนี้ในแบบ บริบทนี้ก็คือการแบบว่า support มือขวาขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ โอเค綺麗に持てますนะคะก็ถือสามารถถือได้อย่างสวยงามนะคะอันนี้持てますถูกผันเป็นรูปสามารถนะคะอันนี้มาจาก持つนั่นเอง โอเค動かす動かさず <laughs> ก็คือไม่เคลื่อนไหวนะคะ มาจาก 動かすนั่นเองที่แปลว่าทำให้เคลื่อนไหว โอเค แขกก็ต้องมีสติในการอ่านด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันออกเสียงผิดได้ง่ายมากจริงๆทาดาชิถูกต้องนะคะโมจิคาตะวิธีการถือ ข้ออีกนะคะอิจิจูซังไซอันนี้ก็จำไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จำเป็นทริคง่ายๆว่าอ๋ออันที่หนึ่งนี่ก็คือข้าวนะคะต่อไปนี่ก็คือซุปนะคะแล้วก็จะมีกับ3อย่างประมาณนี้ จำไปแบบนี้เลยค่ะ เจอในข้อสอบก็ได้นะ คีฮงพื้นฐานนะคะโคเซก็คือการสร้างค่ะอาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ รวมกันแล้ว ต่อไปโกหังแปลว่าข้าวค่ะชิรุก็คือพวกซุปนะคะไซตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ผักไม่ใช่อะไรนะคะแต่เป็น กับข้าวนั่นเองนะคะต่อไปโคโนโมโนะอันนี้ก็คือของที่ให้กลิ่นหอมนะคะซึเกโมโนะก็คือของดองนั่นเอง ฮิดาริกาวะก็คือฝั่งซ้ายมือนะคะมิกิกาวะฝั่งขวามือค่ะ จูโออันนี้เจอแล้วนะตรงกลางค่ะโอเค ซารานิยิ่งไปกว่านั้นและนะคะมิกิโอคุก็คือลึกไปทางด้านขวาซึ่งในที่นี้ก็คือเนื้อปลาตรงนี้นั่นเอง โอกุก็คือด้านล่างสุดนะคะตรงก้นบึ้งมันอะ อันนี้ก็คือแบบโอเคตรงลึกไปทางด้านขวาก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ ชูไซอันนี้ก็คือกับข้าวหลักค่ะชุอันนี้แปลว่าเมนนะคะ เมนเนาะเป็นตัวคันจิเดียวกันกับโอโมะนะคะ โอเคไซอันนี้ก็คือกับข้าวนั่นเองกับข้าวหลักนะคะ ฮิดาริโอกุ ก็คือลึกไปทางฝั่งด้านซ้ายมือก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะโอเคฟุกุไซก็คือกับข้าวรองฟุกุก็คือรองนะคะอันดับ2โอคิอันนี้มาจากโอคิมัสค่ะที่แปลว่าวางนะคะซึโนโมโนะอันนี้ก็แปลว่าของดองเหมือนกันค่ะแต่ถ้าจะให้แปลตรงตัวก็คือของเปรี้ยวก็ดองมาแล้วเนาะ โอเค ต่อไปก็คืออาเอโมโนะนะคะ ซึ่งอาเอโมโนะเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอาหารที่คลุกมานะคะ เกิดแบบเหมือนยำมา อาหารคลุกๆนะคะ ที่บ้านเราเรียกว่ายำพวกสลัดอะไรเงี้ย ก็เอโมโนะตรงนี้นั่นเอง ไฮจิก็คือการแบบวางตำแหน่งไว้นะคะ โอเค จบกันไปแล้วนะที่หน้า 9 ไปต่อศัพท์กันเลยค่ะ ไคเซกิ อันนี้ก็คือที่นั่งในร้านอาหารนั่นเองนะคะ หรือว่าที่นั่งในห้อง meeting ด้วยก็ได้ค่ะ เดียวริก็คืออาหารนะคะ คิฮงเทกิ อันนี้คือคำคุณศัพท์นะค่ะ ก็คือแบบอย่างเป็นพื้นฐานนะคะ เทเคียวก็คือการเสิร์ฟเนาะ ยุนโจก็คือลำดับนะคะ เซนไซตัวนี้ก็คือของว่างค่ะ แล้วซุยโมโนะอันนี้มีความหมายว่าซุปใสนะคะ โอซึกุริ อันนี้ก็คือแขกก็ไป search มาเนาะ เขาบอกว่าเป็นเหล่าอาหารทะเลนะคะ ที่เป็นแบบกินสด นั่นก็คือซาชิมินั่นเอง ก็ให้ image ว่าอ๋อ เจอคำนี้ก็คือซาชิมินะคะ โอเค ถัดไปนิโมโนะก็คือของต้มนะคะ ยากิโมโนะก็คือของแบบย่างของปิ้งเนาะ อาเกโมโนะก็คือของทอดค่ะ ซุโนโมโนะก็คืออะไรนะ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้ว อะไรนะ อะไรนะ ของดอง ของดองใช่ โกฮังก็คือข้าวนะคะ มิซึกาชิ อันนี้ก็ไม่ใช่ของหวานนะคะ แต่อันนี้ก็คือผลไม้เนาะ แต่ก็อาจจะรวมลงไปด้วยก็ได้ ก็เป็นแบบว่าการล้างปากด้วยผลไม้นั่นเองเนาะ จบไป โอเค ข้อเอกค่ะ เก็บศัพท์กันต่อ โชคุจิ การรับประทานอาหารนะคะ บะโช สถานที่ เซคิจุน ก็คือลำดับของที่นั่งนะคะ วาชิสึ วะ ญี่ปุ่นนะคะ ชิสึ ก็คือห้องนะคะ ห้องสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง ห้องรับประทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ นิฮงเรียวริ อาหารญี่ปุ่น ทาเบรุ รับประทาน บะไอกรณีนะคะ คิโอสึเกมะโช มาระมัดระวังกันเถอะนะคะ จุมบัง อันนี้ก็ลำดับเหมือนกันค่ะ เซกิ ก็คือที่นั่งนะ ฟูชู อันนี้มีความหมายว่า เขาเรียกอะไรดีนะ ขนบธรรมเนียมนะคะ คามิซะ ก็คือที่นั่งของแบบเหล่า manager เหล่าแบบผู้สูงส่งนะคะ มีตำแหน่งฐานะสถานะที่สูงส่งนะคะ ก็จะได้นั่งที่ตรงนี้ไปนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะ จะแปลว่าด้านบนเนาะ คันจิตัวนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือชิโมสะค่ะ ก็คือที่นั่งของแบบว่าคนที่มีตำแหน่งต่ำลงมานั่นเอง โอเค เขาค่อนข้างที่จะถือเรื่องพวกนี้มากเหมือนกันนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่ในร้านอาหารเนาะ แต่ว่าแบบเหมือนตอนที่เรานั่งรถไปกับเขาก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ประธานเนี่ยเขาก็จะนั่งทางฝั่งด้านหลังของคนขับนะคะ เขาแบบว่ามีการวิเคราะห์กันมาเนาะว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง เขาก็เลยจะให้เหล่าประธานเนี่ยไปนั่งตรงหลังคนขับอะเนาะ อันนี้เพิ่มเติมอะไม่มีการแบบว่าเขียนในนี้เนาะ เม้าท์มอยอีกแล้ว โอเค ต่อไปค่ะ อิจิบังก็ที่สุดที่หนึ่งนะคะ โคโคจิ โยยนะคะ ก็คือรู้สึกสบายนะคะ อันนี้ยกอันนี้มาจากโยยนะคะ ที่แปลว่าดีอะค่ะ อันเซนปลอดภัยนะคะ ซุโกเซรุอันนี้มาจากซุโกสุนะคะ ที่แปลว่าใช้เวลาประมาณเนี้ย แบบใช้ชีวิตอะไรเงี้ย บาโชสถานที่นะคะ โคโตะแปลว่าเรื่องค่ะ เมมบาก็คือสมาชิกนะคะ นากะข้างในในสมาชิกนั่นเอง ยาคุโชคุนะคะ ก็คือตำแหน่งนะคะ ทาจิบะก็คือจุดยืนสถานะนะคะ อุเอะข้างบน ฮิโตะคน สุวาริมัสนั่ง เกียกุก็คือตรงกันข้ามนะคะ โอเคียคุซามะลูกค้านะคะ โอมุคาเอะซึรุก็คือแบบฝั่งที่เขาเรียกอะไรอะเป็นฝ่ายต้อนรับขับสู้นะคะ โอเค โอเคค่ะ โทโนมะโทโคโนมะนะคะ ก็เป็นที่แบบว่าประดับตกแต่งนะคะ ในห้องของญี่ปุ่นนะคะ มีไหนะคะ มีภาพวาดเป็นแบบว่าผ้าเขียนไว้แล้วห้อยติดกำแพง อันนั้นก็คือโทโคโนมะนั่นเอง โอเค คาเคจิกุ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรอะเป็นผ้าม้วนอะให้เพื่อนๆจินตนาการเป็นผ้าม้วนแล้วแขวนไว้อะสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ เขาอาจจะเขียนเป็นภาพหรือว่าเป็นตัวอักษรก็ได้ตรงนั้น โอเค อันนี้มาจากคำว่าคาซารุค่ะ ที่แปลว่าตกแต่งนะคะ อันนี้คาซาริมัส ซึโบะไหนะคะ สเปซก็คือ space นะคะ พื้นที่ เรียวเต อันนี้ก็คือร้านอาหารนะคะ วาชิสึเจอแล้วนะ คืออะไร คือห้องรับประทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง อิริยูจิ ก็คือทางเข้านะคะ อิจิบังที่หนึ่งที่สุดนะคะ โทยไกลที่สุดนั่นเอง อิจิก็คือตำแหน่งค่ะ ไฮจิสุรุก็คือแบบการวางไว้อยู่ในตำแหน่งใดๆนั่นเอง โอเค ต่อไปโอสุดท้ายแล้วนะ ทาเบคาตะวิธีการกินนะคะ จาวังอันนี้ก็คือชามข้าวนะคะ โอวังอันนี้ก็คือแบบชามเฉยๆเนาะ โคซาระก็คือจานเล็กๆค่ะ เทนิโมเตะก็ถือไว้ที่มือนะคะ แล้วก็กินทาเบมัส โอเค โอซาระก็คือจานใหญ่นะคะ อันนี้มาจาก อันนี้ ก็คือการ แบบว่าใส่ลงไปในจานนั่นเอง เรียวริอาหารนะคะ โทริวาเกรุนะคะคำนี้โทริวาเกรุนะคะก็คือ แยกออกมานะคะหยิบแยกออกมา มานะ มารยาทจบกันไปแล้วค่ะที่25นาทีโอเควันนี้ก็เป็นแบบชิวๆเบาๆไปนะคะ แล้วก็เจอกันครั้งหน้าค่ะเร็วที่สุดก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ